โอเค ขึ้นอยู่เลย นี่คู่ ดูนั่นไง นี่ สวยมาก นี่ว่าไง โอเคไหมไหนดูฟันนี้ ฟันนี้ดูฟันนี้ ดูฟันกันแล้วดูฟันกันแล้ว ดูฟันก่อนดูฟันก่อนเฮ้ย ดูดูฟันนี้เฮ้ยดู <laughs> น้องดอดดอดอยู่ไหนเนาะ ดอดเล่นอยู่นู่น บวก บวกบวก เขาเรียกว่า Wolfsburg นี่ซิน Wolfsburg หมดหมด ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ก็ใช่ ใช่ครับนั่นแหละ นั่นแหละให้หมดทั้งแถวเลยโอ้โห ขึ้นอยู่เลยนั่นก็ขึ้นอยู่ นี่ก็ขึ้นนั่นก็ขึ้น นี่ก็ขึ้น โอเค เนี่ยอวนดักปลานี่ไงดักปลาเนี่ย ทำเงี้ยนกถ้าเขามาติดเดี๋ยวเขาจะติด เขาเข้าไปกินที่นี่เอ้ยเนี่ยมันเงี้ย นี่แบบไหลสกอตไหลสกอต สกอต เอ็ม สาม เลย เอ็ม สาม เอ็ม ห้า เอ็ม สาม อะไร M M อะไร ร้อยห้าสิบร้อยร้อยห้าร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบอยู่ขึ้นอยู่ไหม เอาโยนใส่ เอาลูกมะพร้าว เดี๋ยวตัวน้องฟักแทนเห็นไหมน่ะ นี่ขนาดลูกเขาอยู่นั่นน่ะมึงดูคิดดู ขนาดลูกเขาอยู่นั่นยังฟักให้แทนน่ะ นั่นน่ะลูกเขานั่นแหละ ฟักแทนแทนไข่ตัวที่มันหายไปไงสงสารไข่ไง ดูเอาความเป็นแม่เฮียดู ฟักไข่แทนแทนตัวที่มันหายไปอ่ะนี่คือแม่เป็ดนั่นน่ะแม่ของกลุ่มเนี้ยแต่นี่คือสิ่งที่เขาเห็นไงว่าแม่เขาหายไปไข่พวกนี้หายไป เห็นไหมดูดูขนเนี่ยเห็นไหมนะขนกระจุยเนี่ยเห็นไหม กำเอาไงเห็นไหมน่ะ มันขนเป็ดปลิวกระจุยอะไรเนี่ย หาวิธีหาที่เป็นกรรมเอาไง โอ้ยเราคนบาปกรรมเลยเฮีย คนคนแม่กระจุยเลย ไม่เห็นใจสัตว์นะสัตว์ที่เป็นเอก ว่าชีวิตที่เป็นเอก โอ้ยนะ เลย <coughs> แล้วโตหน้า อยู่ดีแม่ไปได้ซ้ำที่หายไป เป็ดกำพร้าไง งั้นเอาลูกมะพร้าวมาโยนใส่ทำไมเนี่ย เหี้ย น้ำตก <coughs> หนึ่งสองสามสี่ห้า สามสี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดหายตัวนึง เป็ดมีสิบสองตัวไง ผมขึ้นอย่างนี้ ยูฮู นี่ครับ ยูฮู เนี่ยใครมาขุดที่นี่ขึ้นถมนี่กูจ้อย ยิ่งปัวตรงนี้ไงเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ปัวตรงชายริมเนี้ย เหี้ย ยังจะตายกลางทางกันอย่างเงี้ยอะไรของกลางอะไรกลางทาง น้ำตก สิบเอ็ดตัว เอาเสือสิบเอ็ดตัวเป็ดเสือ Ente เขา Ente เขาฟาเวเอ็ด เป็ดเสือเสือเป็ดอะ สิบเอ็ดตัวสิบเอ็ดตัวสิบเอ็ดตัว เย่โอ้เขาเยอรมันเยอรมันเขาเยอรมัน เขามาเขาเรียกอะไรโฟกโฟก เอ็นเทเอ็นเทเอ็นเทเขาเอ็นเท เอ็นเทโฟกโฟกเอ็นเททิเกอร์ ทิเกอร์เอ็นเททิเกอร์เอ็นเทเหี้ย พ่อมันสอนแม่มันสอนทิเกอร์เอ็นเท เขาไปอยู่เยอรมันมาเย่เขาเป็นโฟกโฟก ฟอกบาเกนฟอกบาเกนบาเกน ฟอกบาเกนอะไรก็ฟอกบาเกน ฟอกว่าฟอกบาเกน เขาเป็นฟอกวาเกนฟอกวาเกน เขาโฟกโฟกโฟกรถโฟกรถโฟก แล้วอะไรรถโฟกคืออะไร ซาเล้งไอ้เหี้ยอะไรคือโฟกโฟกรถโฟก อะไรคือซาซาซาเล้งซาเล้งซาเล้ง ไอ้เหี้ย โคตรอับอายเลยนะบ้านเมือง เป็ดมึงอย่าบินบินไปไหนน่ะ มีแต่บินนี่จ่ายอย่างเดียวจ่ายขับไฟขับไฟ ไฟละไฟเหรียญไฟเหรียญขับไฟเนียนไฟเหรียญ เออตัวให้ไม่ใช่แม่เขาเนอะไปโกกใครให้ ไงนั่งอีกลังหนึ่งคาลังอ่ะตรงนู้นอ่ะตรงมุมอ่ะ เดี๋ยวโตนให้ เอาไข่เน่าไข่เน่าเราบอกไข่เน่า ไข่เน่าไข่เน่า เราบอกฟอกฟอกวาเกนฟอกวาเกนฟอกฟอกวาเกน ฟอกวาเกนวาเกนวาเกน